ขอเรียนเชิญครับพี่มงคลครับในหัวข้อภาคอุตสาหกรรมซีเมนต์กับสังคมคาร์บอนต่ำกราบเรียนเชิญครับท่านครับ ท่านแชร์ PowerPoint เองเลยใช่ไหมครับท่านครับ
ครับครับ ครับก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านประธานนะฮะแล้วก็ขอบคุณทางกรมทรัพยากรธรณีนะครับ ที่ให้เกียรติทางสมาคมอุตสาหกรรมซีเมนต์นะครับ มาแชร์ ในเรื่องของการลด CO2 นะครับ ในอุตสาหกรรมซีเมนต์นะครับ ในหัวข้อที่ จะมาแชร์ในวันนี้นะครับ ก็เราจะมาพูดถึงว่าภาพรวมของอุตสาหกรรมซีเมนต์ในประเทศไทยนะครับ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับในเรื่องของ TCMA สมาคมอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์แห่งประเทศไทยนะครับ เรื่องของแผนการที่จะลดก๊าซเรือนกระจก เพื่อก้าวไปสู่ zero ในปี 2050 ในเรื่องของทางซีเมนต์และคอนกรีตนะครับ แล้วก็จะมาพูดถึงในหัวข้อที่ 3 ในเรื่องของเรื่องที่เราทำไปแล้วว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เรื่องที่กำลังศึกษาอยู่ในอนาคตที่จะก้าวไปสู่ในเรื่องของ Net Zero นะครับ ในภาพรวมของอุตสาหกรรมซีเมนต์ในประเทศในขณะนี้เองนะครับ เรามีบริษัทผู้ผลิตซีเมนต์เนี่ยอยู่ทั้งหมด 7 บริษัทนะครับ มีโรงงานทั้งหมด 12 โรงนะครับ แล้วก็มีกำลังการผลิตนะครับปูนเม็ดนะครับ 50.3 ล้านตัน นะครับ แล้วก็ปูนซีเมนต์เนี่ยอยู่ที่ 60.1 ล้านตันนะครับ โดยมีโรงงานกระจายอยู่ ทั่วประเทศนะครับ ทางเหนือก็ที่ลำปางนะครับ ทางใต้ที่นครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็มีทางภาคกลางเนี่ยก็จะมีที่สระบุรีนะครับเพชรบุรีแล้วก็ที่นครสวรรค์นะครับ โดยแหล่งใหญ่ ประมาณ 80% เนี่ยอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะครับ โดยใน วัสดุก่อสร้างในประเทศเองเนี่ย ในส่วนของซีเมนต์เนี่ยก็จะมี Market Share อยู่ประมาณสัก 20% นะครับที่เหลือก็จะเป็นวัสดุก่อสร้างอื่นๆนะครับ โดยส่วนของการนำซีเมนต์ไปใช้เนี่ย ก็จะใช้อยู่ในภาครัฐเนี่ยประมาณ 40% นะครับ ภาคประชาชนทั่วไปเนี่ยก็จะอยู่ 45% แล้วก็ภาคเรื่องของธุรกิจการค้าเนี่ยอยู่ประมาณ 15% นะครับ ในส่วนของอุตสาหกรรมซีเมนต์เนี่ยก็จะเป็นอุตสาหกรรมที่มี การปล่อย ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยอยู่ประมาณ ตัวเลขกลมๆก็อยู่ประมาณละ30 ล้านตันต่อปีนะครับ โดย สมาคมอุตสาหกรรมซีเมนต์แห่งประเทศไทยเนี่ยก็จะประกอบด้วยผู้ผลิตทั้งหมดนะครับก็จะเป็นสมาชิกนะครับก็จะเป็นการรวมตัวกันของผู้ผลิตเพื่อ พัฒนาอุตสาหกรรมนะครับของอุตสาหกรรมซีเมนต์เนี่ยให้ก้าวสู่ในระดับโลกนะครับแล้วก็มีการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมสังคมแล้วก็พัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับโดยทาง CCMA เนี่ยก็เป็นสมาชิกของทาง Global Cement and Concrete Association หรือ GCCA ซึ่งเป็นองค์กรผู้ผลิตซีเมนต์และคอนกรีตในระดับโลกนะครับรวมทั้งเราก็จะเป็นสมาชิกของ ASEAN Federation of Cement and Manufacturers หรือ AFCM นะครับก็เป็นกลุ่มผู้ผลิตซีเมนต์ในอาเซียนนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการที่เป็นสมาชิกเนี่ยเราก็มีการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาในประเทศนะครับ ในโครงสร้างการบริหารงานเนี่ยก็จะประกอบด้วยทางผู้บริหารของทุกบริษัทเนี่ยเข้ามาร่วมกันทำงานนะครับแล้วก็จะมีคณะทำงานอยู่นะครับประมาณ8คณะทำงานเนี่ยในด้านต่างๆนะครับโดยนโยบายของทางสมาคมอุตสาหกรรมซีเมนต์เนี่ยก็จะมุ่งสู่การ Net Zero ในปี 2050 นะครับ โดยแผนงานสำคัญนะครับในช่วงที่ ในวาระของผู้บริหารชุดปัจจุบันนะครับในช่วงปี 2565 ถึง 2567 เนี่ยก็ยังมีอยู่ 3 แผนงานสำคัญนะครับ ก็จะเป็นแผนงานแรกนะครับ จะเรียกว่าเป็นเรื่องของ climate change ครับก็คือว่า จะทำยังไงนะบูรณาการในเรื่องของความร่วมมือในการลด greenhouse gas emission ครับโดยเป้าหมายนะครับในเรื่องของอันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของการผลักดันในเรื่องของการเรียกว่าปูนลดโลกร้อนหรือว่าไฮโดรเจนเนี่ยครับเดี๋ยวจะมีรายละเอียดเล่าให้ฟังอยู่ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยลดปริมาณการปลดปล่อย CO2 เท่าไหร่นะครับ เรื่องของการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่านะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการใช้ resource นะครับในแง่ของแหล่งหินปูนเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับแล้วก็ หลังการใช้เหมืองแล้วเนี่ยก็จะให้เป็นแหล่งเก็บน้ำและก็แหล่งเรียนรู้นะครับ นโยบายที่3เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ circular economy นะครับก็อยากจะเป็นให้อุตสาหกรรมซีเมนต์เนี่ยเป็นศูนย์รวมนะครับในเรื่องเนื่องจากอุตสาหกรรมซีเมนต์เนี่ยมีเตาเผา ซีเมนต์เนี่ยที่มีอุณหภูมิสูงถึง 1,500 องศาเนี่ยก็สามารถที่จะนำ waste ทั้งหลายเนี่ยมาเผาเพื่อเป็นเชื้อเพลิงนะครับก็เพื่อลดการฝังกลบนะครับแล้วก็ลดการใช้ถ่านหินตัวนี้ก็เป็นช่วยเรื่องของการลดการปล่อย CO2 นะครับอันนี้ก็จะเป็น3แผนงานสำคัญนะครับ ในเรื่องของการปล่อย greenhouse gas ของในอุตสาหกรรมซีเมนต์นะครับจากภาพนะครับ จากเริ่มต้นเนี่ยจากเรื่องของ raw mat นะครับเรื่องหินปูนรวมทั้งวัตถุดิบอื่นๆนะครับเมื่อนำมาเผานะครับเราจะเรียกว่าเป็นปูนเม็ดหรือว่าที่ว่าคลิงเกอร์นะครับ จากคลิงเกอร์เองเนี่ยพอมาบดนะครับก็จะเป็นเรื่องของซีเมนต์นะครับในกระบวนการ ผลิตของซีเมนต์เนี่ยมันจะมี ขั้นตอนในการที่จะปล่อย CO2 นะตั้งแต่เรื่องของเหมืองนะครับเหมืองเองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเครื่องจักรในการทำเหมืองเนี่ยก็ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับอันนี้ก็จะมีการปล่อยเรื่องของ CO2 นะครับเรื่องของการ จากได้วัตถุดิบมาแล้วเนี่ยขั้นตอนที่2เนี่ยเรื่องของการนำมาบดนะครับอันนี้ก็ใช้ไฟฟ้านะครับซึ่งการผลิตไฟฟ้าเนี่ยก็ เป็นใช้เชื้อเพลิงจาก fossil fuel นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการใช้การปล่อย CO2 ทางอ้อมนะครับในส่วนของการปล่อย CO2 โดยตรงนะครับในของอุตสาหกรรมซีเมนต์เนี่ยก็เรื่องของเขาเรียกว่ากระบวนการ calcination อย่างที่พวกเรานักธรณีทราบกันก็คือว่า ปูนซีเมนต์เนี่ยมันผลิตมาจากหินปูนซึ่งเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับเวลามันถูกความร้อนเนี่ยตัวแคลเซียมออกไซด์กับ CO2 เนี่ยก็แยกออกจากกันตัวนี้เองเนี่ยก็จะเป็นตัวปล่อย CO2 ที่สำคัญนะครับของอุตสาหกรรมซีเมนต์โดยรวมทั้งหมดเนี่ย เขาถ้าทางศัพท์ที่ทางสผ.เรียกว่า scope 1เนี่ย จะมีการปล่อย CO2 ของกระบวนการนี้ในทั้งอุตสาหกรรมประมาณ 19 ล้านตันนะครับ หลังจากที่ผ่านการเผาแล้วเนี่ยมันเรียกเป็นปูนเม็ดแล้วเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เหลือเนี่ยก็เป็นการบดนะครับการผสมอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะเป็นกระบวนการที่ มีการปล่อย CO2 ทั้งอ้อมโดยการใช้ไฟฟ้าครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ scope 2นะครับซึ่งในส่วนของ scope 2ที่เกี่ยวข้องกับการลดการปล่อย CO2 เนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก9ล้านตันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ Thailand Net Zero Roadmap ของทาง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่กำหนดเป็นเรื่องของการความเป็นกลางของคาร์บอนนะครับแล้วก็มีเป้าหมายให้ทางกลุ่มอุตสาหกรรมซีเมนต์นะครับช่วย เรื่องของการลด CO2 ในเรื่องของการเขาเรียกว่าภาค กระบวนการทางอุตสาหกรรมนะครับและการใช้ผลิตภัณฑ์นะครับหรือว่า IPPU นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเป้าที่ทางกลุ่มอุตสาหกรรมซีเมนต์เนี่ยได้รับมาจากทางสผ.นะครับซึ่งเราก็มีการดำเนินการเนี่ยเพื่อให้บรรลุตรงนี้นะครับโดยในเรื่องของ พัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับที่ลดในการผลิตซีเมนต์ลด การใช้คลิงเกอร์ลงนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อขั้นต้นว่า หินปูนเนี่ยถ้ามาเผาแล้วเนี่ยมันจะมีการปล่อย CO2 สูงเนี่ยถ้าเกิดเราลดการเผาตรงนี้เองเนี่ยมันก็จะช่วยการลดการ CO2 นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นภาพ roadmap นะครับของกลุ่มอุตสาหกรรมซีเมนต์นะครับที่เราร่วมมือกับทาง GCCA นะครับสมาคมคอนกรีต ซีเมนต์และคอนกรีตของโลกนะครับในการพัฒนา roadmap ต้องถือว่าเป็น roadmap การลด CO2 ของอุตสาหกรรมซีเมนต์แห่งแรกของโลกนะครับที่เรามี เป้าหมายที่ชัดเจนนะครับในเรื่องของการเป็น Net Zero ในปี 2050 นะครับซึ่งเราจะมีมาตรการในการลดทั้งหมดเนี่ยอยู่ประมาณ7มาตรการนะครับในเรื่องของ กระบวนการทางการผลิต กระบวนการออกแบบนะครับการใช้เชื้อเพลิงนะครับแล้วก็ในเรื่องของ CCUS นะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะทำให้สู่ Net Zero นะครับในเป้าหมายแรกนะครับของใน roadmap อันนี้เองนะครับในเราตั้งเป้าว่าในปี 2030 เนี่ยเราจะลด CO2 ลงเนี่ยประมาณ 50% จากปีฐานปัจจุบันก็คือประมาณสักปัจจุบันเนี่ยมันปล่อยอยู่ที่ประมาณ33 ล้านตันนะครับ โดย มาตรการที่สำคัญในการลดอันนี้เองนะครับก็คือในเรื่องของ การ เขาเรียกว่าในส่วนของการ หา ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับที่เป็น เอามาทดแทนในตัวของคลิงเกอร์ซึ่งเดี๋ยวจะมีรายละเอียดเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็มีเรื่องของการใช้เชื้อเพลิงทางเลือกอื่นๆนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการออกแบบดีไซน์เรื่องของการก่อสร้างนะครับ ส่วนเป้าหมายระยะที่2นะครับในเรื่องของ2ปี 2050 เนี่ยที่จะเป็น Net Zero ได้เนี่ยตัว key สำคัญก็คือในเรื่องของ CCUS อันนี้ก็จะเป็น key สำคัญที่ เมื่อกี้ทางวิทยากรหลายท่านนี่ได้กล่าวมาแล้วว่าการที่จะบรรลุสู่ Net Zero ได้เนี่ยสุดท้ายเนี่ยก็คือในตัว CCUS เนี่ยก็จะเป็นส่วนสำคัญที่จะให้บรรลุเป้าหมายตรงนี้นะครับซึ่งจากภาพในเรื่องของ roadmap ที่เราจะทำเนี่ยเราก็ได้ มา implement นะครับให้มันเป็นจริงในแง่ของ area base นะครับเกินในส่วนของอันนี้เป็นแผนงานแล้วเราก็มาทำในเรื่องของที่เราเรียกว่า Public Private Partnership สระบุรี Sandbox นะครับอันนี้นะครับเราร่วมกับทางจังหวัดสระบุรีเพื่อจะย่อประเทศนะครับย่อแผนการลด CO2 ของประเทศไทยเนี่ยให้มาดำเนินการ ในระดับจังหวัดนะครับให้ เป็นตัวอย่างนะครับเป็นนำร่องก่อนที่จะขยายไปสู่ ในระดับประเทศต่อไปนะครับโดยเราได้การร่วมมือกับทาง 23 หน่วยงานนะครับจาก 7 กระทรวงในจังหวัดสระบุรีเนี่ยมาร่วมกันดำเนินการแผนงานในเรื่องของการลดก๊าซเรือนกระจกหรือลด CO2 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผนงาน เป็นความร่วมมือระหว่างภาครัฐภาคเอกชนภาควิชาชีพภาคการศึกษาต่างๆนะครับมาร่วมมือกันในการทำโครงการต่างๆที่จะลด CO2 นะครับซึ่งจะมีรายละเอียดเล่าให้ทุกท่านทราบนะครับก็คือว่าในเรื่องของ Energy Transition นะครับเราก็จะมีเรื่องของ การใช้ผลักดันในเรื่องของ Solar Power นะครับในพื้นที่ว่างต่างๆในของจังหวัดสระบุรีนะครับอย่างเช่น ถ้าหลายท่านเคยไปจังหวัดสระบุรีจะเห็นว่าบริเวณศาลากลางจังหวัดเนี่ยมันจะมีบึงน้ำใหญ่อยู่นะครับเราก็คิดว่าตรงบึงน้ำเนี่ยน่าจะ เอามาใช้ประโยชน์นะครับอันนี้ก็จะเป็นโครงการที่เราจะทำร่วมกับทางจังหวัดสระบุรีครับในแง่ของ เรื่องของ Energy นะครับเรื่องของ Hydrogen Power ซึ่งเมื่อกี้ทางท่านวิทยากรจากการไฟฟ้าได้นำเรียนแล้วอันนี้ก็จะเป็นโครงการที่เราจะทำในเส้นทางคลองระพีพัฒน์นะครับซึ่งเป็นคลองสำคัญที่ของกรมชลประทานที่มีคลองเนี่ยผ่านในจังหวัดสระบุรีซึ่งระยะทางค่อนข้างยาวนะครับก็ เราก็เห็นว่าเส้นทางนี้มันจะสามารถที่เอามาใช้ในเรื่องของพลังงานทางเลือกได้นะครับอีกอันหนึ่งนะครับก็ในเรื่องของการ ปลูกพืชไบโอแมสนะครับเราก็มีการปลูกพืชพลังงานเช่นหญ้าเนเปียนะครับอันนี้ก็จะมาใช้ทดแทนถ่านหินนะครับส่วนในเรื่องของ agriculture อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเราจะร่วมกับทางกรมชลประทานกรมวิชาการเกษตรนะครับในเรื่องของการทำนาน้ำน้อยนะครับหรือว่า อันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ว่าช่วยในเรื่องของการลดการปล่อยมีเทนนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ไบโอแมสนะครับ เศษฟางข้าวจากการเกษตรเนี่ยเราก็จะเอานำมาเชื้อเพลิงนะครับเกษตรกรก็ไม่ต้องนำเชื้อเพลิงเนี่ยไปเผานะครับลดการปล่อย PM 2.5 นะครับส่วนในแง่ของเรื่องของ Industrial Process นะครับก็จะเป็นเรื่องของในเรื่องของ การใช้ low carbon cement นะครับอันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ชนิดใหม่ที่กระบวนการผลิตเนี่ยมัน ลดการปล่อย CO2 นะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยก็จะมีตัวหนึ่งที่สำคัญซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายรายละเอียดต่อไปก็เรื่องของ calcite clay ครับแล้วก็จะเป็นเรื่องของ carbon capture นะครับเรื่องของ waste อย่างที่เรียนเมื่อกี้แล้วนะครับก็จะเป็นการร่วมมือกับทางทุกหน่วยงานในจังหวัดสระบุรีนะครับนำ waste ของทั้งในภาคอุตสาหกรรมและก็ภาคครัวเรือนเนี่ยมาใช้เป็นเชื้อเพลิงนะครับในอุตสาหกรรมซีเมนต์เพื่อลดการใช้ถ่านหินอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ทางภาคอุตสาหกรรมซีเมนต์เนี่ยดำเนินการร่วมมือกับทางในระดับพื้นที่นะครับเพื่อที่จะลด CO2 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่เรา implement ไปแล้วนะครับว่า วันนี้ขอยกตัวอย่าง 3 เรื่องนะครับในเรื่องของ Product นะครับเรื่องของ Process นะครับแล้วก็เรื่องของ กระบวนการทางเหมืองนะครับที่เรามาช่วยลด CO2 นะครับ ในแง่ของ Product อย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อกี้ว่าที่เราเรียกว่าปูนลดโลกร้อนเนี่ยก็คือว่า เรานำวัสดุทดแทนเนี่ยมาทดแทนคลิงเกอร์นะครับอย่างที่เรียนให้ทุกท่านทราบว่าในการเผาหินปูนเนี่ยมันมีการปล่อย CO2 ถ้าเราลดการเผาหินปูนตรงนี้ลงได้เนี่ยมันก็จะช่วยลดการปล่อย CO2 นะครับเราก็ นำ นวัตกรรมทางด้านเรื่องของ material science นะครับเอาหาวัตถุดิบอย่างอื่นเนี่ยมาบดผสมนะครับซึ่งมีคุณสมบัติเนี่ยไม่แตกต่างจากไอตัวปูนเม็ดนะครับเนื่องจากเห็นว่าจากตัวเลขการปล่อย CO2 นะครับของปูนชนิดเดิมเนี่ยมันจะอันนี้ก็เป็นตัวเลขประมาณการนะครับประมาณ806นะครับซึ่งพอมาใช้ปูนชนิดใหม่เนี่ยในการกระบวนการผลิตใหม่เนี่ยกระบวนการปล่อย CO2 หรือว่าปริมาณ CO2 ที่ปล่อยลงเนี่ยก็จะลดเหลือประมาณ724ซึ่งก็จะลดลงนะครับ อันนี้เองเนี่ยเราก็ได้ร่วมมือบูรณาการความร่วมมือนะครับกับหน่วยงานภาครัฐหลายๆหน่วยงานนะครับซึ่งทางกรมทรัพยากรธรณีเองเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในหน่วยงานที่อยู่ในเครือข่ายที่เราร่วมมือนะครับทำไมถึงเราต้องร่วมมือกันหลายหน่วยงานนะครับก็อย่างที่อยากจะเรียนให้ท่านทราบว่าการนำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมาเนี่ย ถ้าไม่มีผู้ใช้เนี่ยไอ้ความสำเร็จในการปล่อย CO2 เนี่ยมันก็ไม่เกิด นะครับงั้นในแต่ละหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานผู้ใช้เนี่ยมันก็จะมีกฎระเบียบมีสเปคมีอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องอาศัยความร่วมมือของทุกภาคส่วนเนี่ยเข้ามาช่วยดำเนินการครับทั้งภาคการศึกษานะครับภาควิชาชีพเนี่ยมาบอกว่าคุณสมบัติของปูนชนิดใหม่เนี่ยมันไม่แตกต่างจากเดิมนะครับ แต่ว่ามันมีประโยชน์ในแง่ของสิ่งแวดล้อมครับอันนี้ก็จะเป็นความร่วมมือที่เราทำมาตั้งแต่ปี 2020 นะครับ ซึ่งเป้าแรกเนี่ยเราก็บรรลุเป้าไปแล้วใน 300,000 ตันนะครับแล้วก็เป้าใหม่ที่เราท้าทายในปี 2023 เนี่ยก็คือเราจะต้องการลดให้ได้ 1 ล้านตัน CO2 นะครับอันนี้ก็จะเป็นเป้าที่ในสิ้นปีนี้เราต้องการที่จะเลิกผลิตปูนชนิดเดิมนะครับแล้วก็หันมาใช้ไอ้ปูน ไฮดรอลิกซีเมนต์เนี่ยหรือว่าปูนโลกร้อนเนี่ยทดแทนทั้งหมดนะครับอันนี้ก็จะช่วยลด CO2 ของประเทศเนี่ย1 ล้านตันนะครับ อันนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าในการทำ product ใหม่ๆเนี่ย ก่อนที่จะถึงขั้นที่มีผู้ใช้เนี่ยมัน ใน product ตรงนี้เองเนี่ยเราเริ่มมีการคิดค้นเนี่ยมาตั้งแต่ประมาณปี 2013 นะครับแล้วก็มีการผลิตนะครับปี 2014 นะครับซึ่งในช่วงแรกๆเนี่ยการใช้นี่ยังน้อยนะครับเพราะว่า หน่วยงานทั่วไปเนี่ยยังไม่ค่อยทราบนะครับในเรื่องของคุณสมบัตินะครับหลังจากที่เราได้มีความร่วมมือเมื่อ จากทุกหน่วยงานเนี่ยทุกหน่วยงานเนี่ย
พี่ ครับขอโทษครับเหลืออีก3 นาทีครับท่านครับ
มีการแก้ไข นะครับ ครับขอบคุณครับก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ ช่วย การปลดปล่อย CO2 เนี่ยได้สำเร็จนะครับ เรื่องต่อมาเนี่ยก็เป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนในแง่ของการใช้เชื้อเพลิงนะครับเราก็มีการนำเทคโนโลยีอย่างเช่นในเรื่องของคลอไรด์บายพาสนะครับอันนี้ก็ การนำเชื้อเพลิงชนิดใหม่ๆเนี่ยมาใช้แทนถ่านหินเนี่ยเนื่องจากคุณสมบัติมันไม่เหมือนเดิมเนี่ยมันก็ต้องมีการนำเทคโนโลยีเข้ามานะครับรวมทั้งในเรื่องของหัวฉีดนะครับในเรื่องของการเชื้อเพลิงเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของโซล่านะครับที่เอามาใช้ผลิตไฟแทนใช้เชื้อเพลิงจาก grid นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องอย่างที่เรียนให้ทราบว่าการใช้เชื้อเพลิงการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่านะครับก็ไอ้พื้นที่ว่างรอยต่อระหว่างเหมืองเนี่ยเราก็ ไม่เว้นไว้นะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องไป ทำลายพื้นที่เอิดเพื่อตัดต้นไม้นะครับว่าเป็นการใช้ประโยชน์ในพื้นที่อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของที่แก่งคอยกับที่ จะเป็นเขาวงกับที่ปูนเอเชียนะครับแล้วก็จะมีของทางแก่งคอยกับปูนนครหลวง นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการฟื้นฟูพื้นที่ในที่เราทำเหมืองไปแล้วซึ่งทางท่านประธานเนี่ยก็ได้เข้าร่วมด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการปลูกต้นไม้เพิ่มขึ้นเพื่อดูดซับคาร์บอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของโครงการนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่ปรับเปลี่ยนในแง่ของ EV นะครับรถที่ใช้ในการทำเหมืองนะครับเราก็เปลี่ยนมาใช้เป็นรถ EV อันนี้ก็จะเป็นการลดการใช้เชื้อเพลิงนะครับแล้วก็มาใช้เชื้อเพลิงไฟฟ้าก็ลดการปล่อย CO2 นะครับ การปลูกต้นไม้ในเหมืองนะครับก็เพื่อดูดซับคาร์บอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่กำลังดำเนินการนะครับก็คือเรื่องการพัฒนาปูนชนิดใหม่ที่เรียกว่า calcite clay นะครับอันนี้ก็จะทดแทนคลิงเกอร์ได้ถึง 30% นะครับ คือของเดิมเนี่ยเราใช้หินปูนมาผลิตจากเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยเราพบว่า clay ที่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมเนี่ยเมื่อมาเผาที่อุณหภูมิประมาณ800เนี่ย มันมีคุณสมบัติคล้ายกับ หินปูนที่มาเผาเป็นปูนเม็ดซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะช่วยลด CO2 ได้ค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เรากำลังจะดำเนินการในต่อไปนะครับรวมทั้งอีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆท่านพูดมาถึงก็คือเรื่องของ CCU CUS นะครับแต่ว่าในอุตสาหกรรมซีเมนต์เนี่ยผมจะเน้นในเรื่องของ CCS นะครับก็คือว่าเอามาใช้ CCU มากกว่านะครับคือดักจับแล้วก็ไปแปรรูปในอุตสาหกรรมนะครับซึ่งมันก็จะมีเทคโนโลยีที่มีการศึกษามาอยู่ในหลายเทคโนโลยีนะครับทั้งเรื่องของการ capture นะครับในเรื่องของการแยกต่างๆนะครับซึ่งที่เราต้องการแยกเพราะว่า เราต้องการคาร์บอนไดออกไซด์ที่บริสุทธิ์เพื่อนำไปใช้นะครับมันถึงต้องใช้ลงทุนในเรื่องของเทคโนโลยีพวกนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็น เทคโนโลยีที่มีการพิสูจอยู่แล้วก็อยู่ในระหว่างการศึกษาในการ scale up ในการที่จะทำเป็นจริงเพราะว่า จากการศึกษาเนี่ยการลงทุนดักจับหรือ CO2 เนี่ย1ล้านตัน CO2 เนี่ยมันใช้เงินลงทุนประมาณแค่ 3,000 ล้านนะครับซึ่งเป็นเงินที่สูงมากนะครับซึ่งต้องอาศัยอย่างที่ท่านวิทยากรหลายๆท่านบอกว่าต้องอาศัยในแง่การ support จากหลายๆที่นะครับในการที่จะทำให้มันเกิดขึ้นได้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าสุดท้ายนะครับก็คือว่าทางสมาคมอุตสาหกรรมซีเมนต์เนี่ยก็ยินดีที่จะร่วมมือกับทุกภาคส่วนนะครับในการร่วมมือกันนะครับในการที่จะบรรลุเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจกของประเทศครับขอบคุณครับ
ต้องขอขอบคุณพี่มงคลมากครับ แล้วต้องขอขอบ คุณสมาคมอุตสาหกรรม ปูนซีเมนต์ไทย มีจำกัดต้องขออภัย